อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณแม่
อ้าว อรุณสวัสดิ์จ้าเมลจัง ตื่นแล้วเหรอจ๊ะลูก
ใช่ค่ะคุณแม่ ว่าแต่เช้านี้คุณแม่จะทำอะไรให้เมลจังทานหรอคะ
แม่ก็กำลังคิดอยู่นะจ้าว่าจะทำอะไรดี
อะคิดออกแล้ว เมื่อวานเมลจังดูช่อง Fairy Doll TV เขาทำเมนู French toast ได้น่ากินมากๆเลยล่ะค่ะคุณแม่ เมลจังอยากทานแบบนั้นบ้างจังเลย คุณแม่ทำให้ทานหน่อยได้ไหมคะ
French Toast อย่างนั้นเหรอจ๊ะ แม่ก็ยังไม่เคยทำเลยนะเนี่ย
หนูเห็นเขาใช้แค่ขนมปัง นม แล้วก็ไข่เองค่ะคุณแม่ ดูทำง่ายมากๆเลย
จ้าจ้า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะลองทำดูก็ได้จ้า แต่ไม่รู้ว่าสูตรของแม่เนี่ยจะอร่อยถูกใจเมลจังหรือเปล่านะ
เย้เย้เย้ French toast French toast
นี่จ้า วัตถุดิบของแม่ก็จะมีไส้กรอก มีชีส ขนมปัง แฮม แล้วก็ไข่ไก่ เนย แล้วก็นมจ้า เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาลองทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นแม่ก็จะนำขนมปังแผ่นมารีดให้แบนนิดนึงนะจ๊ะ นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลย จากนั้นแม่ก็จะใส่ชีสนะจ๊ะ วางลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยไส้กรอก แล้วแม่ก็จะทำการม้วนม้วนม้วนขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็กดกดกดขนมปังให้แน่นนิดนึงนะจ๊ะ อันต่อไปแม่ก็จะวางชีส แล้วก็ใส่แฮมลงไป ทำการม้วนให้เป็นโรลเลยจ้า ได้แล้ว ต่อไปแม่ก็จะนำไข่ไก่มาตอกใส่ในถ้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่นม เติมเกลือเล็กน้อย แล้วก็คนคนคน แล้วก็เทใส่ถาดเลยจ้า ตั้งกระทะ เปิดแก๊ส แม่ก็จะใช้เนยทาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะจ๊ะ แล้วก็นำขนมปังชุบไข่ที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็นำมาย่างบนกระทะกันเลย แล้วก็พลิกกลับด้านเพื่อไม่ให้ขนมปังไหม้นะจ๊ะ ชิ้นนี้สุกแล้วจ้า หอมไข่แล้วก็เนยมากๆ เสร็จแล้วก็มาย่างขนมปังที่เหลือกันเลย เสร็จแล้วแม่ก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ นี่ชิ้นนี้ก็จะเป็นไส้แฮมชีสนะจ๊ะ แม่ก็จะคีบใส่จานไว้ให้เมลจังกันเลย ต่อไปก็มาหั่นไส้กรอกชีส นี่
คุณแม่คะเสร็จหรือยังคะกลิ่นมันหอมจนเมลจังหิวท้องร้องไปหมดแล้วล่ะค่ะ
นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า French Toast Roll ของเมลจัง แม่หั่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า
ว้าว น่ากินจังเลยค่ะคุณแม่ ขอบคุณนะคะที่ทำให้หนู
จ้า ถ้าอย่างนั้นก็ทานมื้อเช้าให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ขอตัวไปชิม French Toast ของแม่ก่อนนะจ๊ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า